Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะ บอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไร สามารถไปฟังได้ที่ อี พี หนึ่ง เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท มายโหรา ดอท คอม นะคะ เข้าไปได้เลยค่ะ สตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะ สัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็น อี พี ที่ ยี่สิบห้า แล้วค่ะ ก็จะเป็นดวงประจำวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด เมษายนนะคะ สัปดาห์นี้มีดาวย้ายหนึ่งดวงก็คือดาวพุธอีกแล้วนะคะ เขาย้ายบ่อยเหลือเกินเนาะ โดยคราวนี้เนี่ยเขาจะเดินจากราศีมีนนะคะ เข้าสู่ราศีเมษในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนพอดี แต่ต่อให้ดาวจะย้ายปลายสัปดาห์เนี่ย เวลาดาวย้ายเนี่ยก็ฝากบวกลบ สองสาม วันไว้ด้วยเนาะ เผื่อแบบมันเกิดขึ้นก่อน หรือว่ามันเกิดขึ้นหลังจากดาวย้ายนะคะ ด้วยความที่ดาวมันย้ายวันที่ สิบเอ็ด พอดีใช่ไหม มันก็อาจจะเป็นการที่แบบดาวย้ายปุ๊บ แต่เรื่องราวเนี่ยไปเกิดในช่วงสัปดาห์หน้าก็ได้เนาะ เพราะว่ามันย้ายในช่วงตอนสิ้นสัปดาห์พอดี ดาวพุธเนี่ยหลายคนก็จะรู้แล้วนะคะ ว่าเป็นดาวที่เกี่ยวกับการสื่อสาร เอกสารสัญญา การเดินทาง แล้วก็คนรุ่นใหม่ด้วย มีแนวโน้มว่าช่วงปลายสัปดาห์นี้จนถึงสัปดาห์ถัดไปเนี่ยจะมีการเคลื่อนไหวต่างๆเกิดขึ้นที่มันดูเข้มข้นมากขึ้นก็ได้ อาจจะมีเอกสารหรือว่าแถลงการอะไรออกมาได้ ซึ่งมันจะมีนัยยะสำคัญเนาะ ทีนี้เรามองว่าการเดินขบวนต่างๆ หรือว่าม็อบก็อาจจะมีความเข้มข้นมากขึ้นหรือเปล่า หรือว่ามีคนออกมาเปิดปากพูดมากขึ้น มีการแสดงออกมากขึ้นนะคะ อะไรที่เกี่ยวกับการสื่อสาร วงการสื่อหรือแม้กระทั่งนักเขียนเนี่ยก็ออกมาพูดออกมาแสดงออกได้เนาะ นอกจากเรื่องที่พูดไปเนี่ยก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการคมนาคมเนาะ แน่นอนว่าดาวพุธมันเกี่ยวกับการคมนาคมด้วยอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีคนมาเยือนประเทศเราได้นะคะ หรือมีนักข่าวจากประเทศอื่น หรือมีทูตก็ได้ คนที่แบบติดต่อสื่อสารมาที่ประเทศเรานะคะ มีออกเอกสารบางอย่างที่พูดถึงประเทศเราได้เหมือนกันเนาะ เพราะว่าราศีเมษเนี่ยมันเป็นราศีของประเทศเรานะคะ คนที่อยู่ในวงการสื่อนักข่าวสื่อมวลชนจะรู้สึกฮึกเหิมเป็นพิเศษสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ จะมีความห้าวอ่ะแบบหัวร้อนนะคะ แล้วก็ออกมาพูดนะคะ และคำพูดคำจาในช่วงนี้ก็จะเป็นคำพูดแบบร้อนๆดุเด็ดเผ็ดมัน เพราะว่าดาวพุธเนี่ยมันอยู่ในราศีเมษใช่ไหม ราศีเมษมันเป็นราศีแห่งความหัวร้อนอ่ะ มันก็จะมี character หรือว่าอะไรแบบนั้นนะคะ ชุบแป้งไปในดาวพุธด้วย ก็คือเหมือนเป็นดาวพุธชุบแป้งทอดนะคะ ภาพรวมก็ประมาณนี้แหละ เรามาดูกันดีกว่าว่าสัปดาห์นี้เนี่ยแต่ละลัคนาราศีเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ราศีแรกนะคะ ย้ำกันอีกนิดนึงว่าคำว่าราศีของแม่หมอเนี่ยหมายถึงลัคนาราศีเนาะ เวลาอ่านดวงอ่านตามลัคนาราศีนะคะ ไม่เหมือนกับราศีนะ ใครอยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไรเนี่ย ก็ให้ไปฟังใน อี พี แรกกันเนาะ ลัคนาราศีสิงห์นะคะยังเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยวุ่นวายมากนะคะในหลายๆด้านเลยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนผ่านของชาวลัคนาราศีสิงห์หลายอย่างมันไม่ค่อยดีเช่นตอนนี้นะคะดาวประจำตัวของชาวราศีสิงห์เนี่ยเสียอยู่เช็คข้อแรกนะข้อที่สองนะคะดาวการงานของชาวราศีสิงห์เนี่ยก็เสียอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับอะไรหลายอย่างเนี่ยมันก็ไม่เข้าที่เข้าทางต่อให้มันมีโปรเจกต์ใหม่ๆหรือมันมีคนมาช่วยแล้วนะแต่มันยังจบงานมันยังทำอะไรไม่ได้มากนะคะมันอาจจะต้องรอวันที่สิบสองและสิบสี่เมษายนเป็นต้นไปอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันถึงจะดีขึ้นกว่าเดิมนะคะใครที่เราต่อรองไม่ได้เลยอ่ะเพราะว่าเราขาดทรัพยากรบางอย่างไปอ่ะหลังจากวันที่สิบสี่ไปแล้วเราก็จะต่อรองได้มากขึ้นนะคะเราจะมีคนพร้อมเราจะมีทรัพยากรพร้อมนะคะที่จะไปเริ่มงานหรือว่าร่วมงานกับใครได้ในช่วงนั้นค่ะส่วนดาวพุธย้ายในสัปดาห์นี้เนี่ยเขาไม่ได้เข้าช่องเรื่องการงานโดยตรงนะคะแต่นับไปนับมาเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่อเรื่องงานเนี่ยไม่น้อยเลยโดยเรื่องนี้เนี่ยจะสัมพันธ์กับการเงินด้วยนะคะมองว่าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็น่าจะได้รับผลกระทบในแง่ดีนะคะจากดาวพุธก็คือมีเงินสักก้อนเนี่ยมาช่วยเหลือให้สถานการณ์เนี่ยมันดีขึ้นกว่าเดิมอย่างน้อยนะคะก็เอาเงินนะคะเข้ามาลงทุนในธุรกิจมาทำให้ cash flow มันโอเคขึ้นกว่าเดิมนะคะใครที่กำลังทำเอกสารขออนุญาตนะคะเพื่อที่จะให้งานเนี่ยมันดำเนินไปข้างหน้าได้เนี่ยก็มีแนวโน้มว่าเอกสารเนี่ยส่งไปแล้วมันจะโอเคนะคะแต่โอเคจริงๆเนี่ยมันคือสัปดาห์หน้าเนาะก็รอกันอีกนิดนึงค่ะส่วนเรื่องการเงินนะคะยินดีล่วงหน้าสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ด้วยค่ะเพราะว่าดาวพุธซึ่งเป็นดาวการเงินของราศีสิงห์เนี่ยมันออกจากช่องที่ไม่ดีมาแล้วนะคะแล้วเข้าสู่ช่องที่ทำให้ชาวราศีสิงห์มีสภาพคล่องทางการเงินที่ดีขึ้นต่อให้มันยังมีรายจ่ายเยอะก็ตามนะคะแต่ว่ามันดีขึ้นแล้วล่ะอย่างน้อยเนาะก็หายใจหายคอได้โล่งขึ้นกว่าเดิมค่ะส่วนความรักนะคะคนโสดค่ะดาวพฤหัสย้ายมาแล้วเข้าช่องเกี่ยวกับความรักนะคะก็เป็นจังหวะที่มีโอกาสที่จะเจอคนถูกใจได้แต่เพราะว่าตัวเราเนี่ยดาวประจำตัวของเรามันยังอยู่ในช่องที่เกี่ยวกับความวุ่นวายปัญหาจุกจิกโน่นนี่นั่นนะคะมันก็อาจจะยังไม่คลิกขนาดนั้นสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้หรือเขามาแล้วแต่ตัวเราอ่ะยังไม่ไปเจอเขาในช่วงนี้นะคะก็รออีกนิดนึงนะคะในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้ก็มีคนเข้ามาคุยได้แหละ ต่อมาสำหรับคนที่มีแฟนนะคะดวงแฟนของเราเนี่ยที่มันบ้งมาตลอดในช่วงที่ผ่านมานะคะก็จะดีขึ้นกว่าเดิมแล้วนะคะผ่อนคลายขึ้นกว่าเดิมเนาะช่วงนี้ก็จะมีคนมาให้โอกาสเขานะคะมีการเปลี่ยนแปลงมีการได้เงินมาได้นะคะแต่ความสัมพันธ์ในภาพรวมเนี่ยอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะสัปดาห์หน้าเนี่ยจะดีขึ้นกว่าเดิมแหละแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเหมือนตัวเราก็เจอปัญหาตัวแฟนก็เพิ่งได้รับโอกาสมาทุกคนวุ่นวายเรื่องของตัวเองประมาณนี้นะคะอีกนิดเดียวเท่านั้นนะคะส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะตั้งท้องได้ในช่วงนี้นะคะถ้าใครเป็นผู้ชายก็ภรรยาหรือว่าแฟนเนี่ยอาจจะมีบุตรได้ในช่วงนี้อย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าในทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast สำหรับวันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ